กำจัดตั้งแต่
มันทำ
ทุ่ม
ไม่ต่อเนื่องไงทำไปแล้วหยุด
เหรอฮะ
ทำไปแล้วหยุดก็คือทำช่วงที่ประชาชนเขาสนใจเรื่องนี้
อ่า
ตอนนี้เลยระบาดเพิ่มยกอย่างเช่นเราไปเจอที่สงขลา
มันเพิ่มไหน ที่สงขลา
เนี่ยปรากฏว่า ระบาดนะครับที่อำเภอระโนด
อือฮึ
แล้วตอนนี้แบบน้ำท่วมด้วย
แล้วที่
น้ำท่วมระโนดนั่นหมายความว่า
มันก็ยิ่งขยายพันธุ์เยอะดิ
เป็นสิ่งที่เรากังวลมาก่อนหน้านี้แล้ว
เพิ่มที่ไหนบ้างฮะ
ก็คือ
ทั่วประเทศเลยเหรอ
ที่สงขลานี่หมายถึงว่า เมื่อก่อนตัวเล็กตอนนี้แบบมันตัวโตขึ้น
อ๋อเหรอ
แล้วก็ขยายวงกว้างขึ้น
เออ
เมื่อก่อนอยู่ที่คลองที่อำเภอระโนดใช่ไหมครับแต่ว่าหลังน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้คาดการณ์ว่าน่าจะลงทะเลสาบแล้ว
ครับ โอ้โห
ที่น่ากลัวมากเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่ลงทะเลสาบหมายว่ามันจะมีผลกระทบต่อพวกไอ้ความหลากหลายทางชีวภาพของปลา
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วทะเลสาบสงขลานี่ถือว่าเป็นฮอตสปอต ปลาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะที่มีความหลากหลายสูง
อืม ครับ
หมายนักชีววิทยานักนิเวศวิทยานี่ก็กลัวเรื่องนี้มาก